มาต่อกันคลิป2หลงแค่นี้ยังไม่พอนะอีกพวกนึงก็หลงบุญหลงบาปหลงนรกสวรรค์หลงศีล หลงพระหลงโยม นะหลงแบกศีลแบกธรรมหลงสวดมนต์อ้อนวอนขอหลงพญานาคพญา แหลง หลงงมงายกันหมดหลงพิธีกรรมต่างๆนานาหลงมงคลตื่นข่าวพวกมึง หลงหมอดูหลงสารพัดนะ หลงสร้างบารมีเห็นไหมมันหลงกันหมดเลย พอทุกข์ทางโลกหน่อยก็มาหลงปฏิบัติธรรม หลงไปหมด ต้องเจอกูเดี๋ยวกูจะชี้ทางออกให้พวกมึง ความจริงอ่ะมึงหลงเข้าไปในสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมด นะฮะ พอกูพูดอย่างนี้ก็พากันไปทำความสงบไปหาเอาจิตว่างใช่ไหมล่ะพวกมึงอ่ะ คิดว่าโอ้มันไม่มีอะไรมันเป็นความคิดเราหลงความคิด เนี่ยมันก็หลงอีกหลงความรู้ของกูอีกสิ่งที่กูพูดอีก ตีความผิดไปอีกพวกมึงอ่ะอยู่แค่นี้นะพวกมึงอ่ะหลงตีความตถาคตผิดแล้วก็ตีความอาจารย์วิทย์ผิด ไปเอาไปจำแล้วก็ไปปรุงแต่งเป็นความรู้คิดว่าใช่ตรงนั้นอ่ะไม่มีอะไรใช่หรอก กูแค่สมมุติขึ้นมาทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นความจริงสักอย่าง มันเป็นเรื่องสมมุติของโลกนะครับ ไม่ใช่ความจริงของอาจารย์วิทย์หรือพระพุทธเจ้านะฮะ แล้วพวกมึงก็หลงเล่นตั้งแต่ ถูกสอนเรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์เป็นอย่างนู้นอย่างนี้จำชิบหายไปป่วง ใช่ไหม หลงศีล หลงศีล หลงแบบตัณหานะ หลงการบ้าบุญทำบุญแล้วจะได้บุญ ไอ้พวกมึงเป็นเปรตทำบุญแต่เป็นเปรต การให้ทานการเสียสละ การแบ่งปันเนี่ยนั่นแหละคือกุศล ที่เป็นการชำระล้างความมืดบอดในจิตใจของมึงความตระหนี่ถี่เหนียวไม่ได้การเอาเข้ามา พวกมึงหลงกันทั้งนั้นแหละ แล้วก็สอนกันอยู่นั่น ไปทำบุญเอาเงินไปให้พระให้วัด แล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมล่ะพวกมึง นั่นแหละเส้นทางของเปรต เยี่ยมบอกมีแต่เปรตเท่านั้นนะที่เป็นอย่างนั้นนะแหล่งรวมเปรตเหมือนคุณจิ๊บพูดเดี๋ยวกูจะเอามาพูดอีก ไอ้ตรงนี้คุณจิ๊บ พูดไว้ ในกลุ่มเดี๋ยวกูจะเอามาเล่า นะ นั่นแหละมันหลงอยู่แค่นี้แหละ คนบนโลกนี้ มันไม่สามารถหลุดพ้นออกจากจิตวิญญาณของมันได้ไง จิตมโน วิญญาณนั่นแหละ นะฮะมันต้องไปเวียนว่ายตายเกิดต่อไม่มีวันจบสิ้นพวกมึงอ่ะรู้ขนาดไหนมันก็ไม่มีวันจบสิ้นเพราะมันได้แค่ความรู้ มันไม่ใช่ความจริง หลอกตัวเองไปวันๆนะฮะ แล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ข้างในอ่ะ เก็บความรู้สึก ตัวตนไว้แต่ทำเป็นผู้รู้ออกมาแสดงธรรมมึงไม่กล้าทำเหมือนกูหรอกไอ้แม่เย็ด มึงกล้ามีครอบครัวเหมือนกูไหมล่ะ กล้ายัดหามึงกูไหมวายอ่ะ กล้าไหมล่ะที่จะไม่ต้องแบกศีลแบกธรรม มึงไม่กล้าหรอกเพราะมึงยังไม่เห็นตัวเองไงมึงยังไม่เห็นสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วอยู่ที่ตัวทำมึงยังไม่เห็นความคิดชั่วคิดเลวของมึง คิดดีของมึงมึงยังไม่เห็นอะไรหรอก ต่อให้มึงเห็นน่ะ มึงก็หลงรู้ มึงเห็นนะแต่มึงอมความรู้ทำไมมึงออกจากจุงจริงจังไม่ได้กูจะบอกนะ ใครที่จะออกจากจุงจริงจังได้ต้องมาหาอาจารย์พิจารณา เดี๋ยวกูจะลบ สิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจมึง นะ มึงไม่ต้องไปนั่งทับหลับตาทำสมาธิไม่นั่งตระหนักรู้หาอะไรเลย ไม่ต้องไปทำตระหนักรู้พวกปรัชญาของเซน ของพวกไอ้ผู้กงแก่เรียนทั้งหลายมักพูดคำนี้ ยิ่งมึงปฏิบัติรู้เท่าไหร่มึงยิ่งรู้มากมึงยิ่งหลงรู้มึงกำลังหลงเล่นกับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ แต่พอมึงฟุ้งซ่านมากๆมึงก็ไปหลงเล่นกับความสงบเล่นกับสมาธิแค่นั้นแหละพยายามทำฌานของพวกมึงอ่ะ มาเอาส้นตีนกูเนี่ยฌาน กูมีให้หมด กูให้แดกยานอนหลับแล้วมึงก็ สงบเลย นะฮะ มึงอยากสงบถาวรมึงก็ไปผูกคอตายเลย นั่นแหละ แต่จุงจริงจังมันไม่ตายเลยเว้ยตัวตนของมึงมันไม่ตาย นี่ไง พระเจ้าท่านสอนอย่างนี้แต่คนโง่อีกสอนอีกแบบนึง เห็นไหมนะฮะมันถึงหลงกันอยู่เนี่ย หลงเล่นแบบ ความคิดมึงข้ามความคิดไม่ได้ข้ามความสงบข้ามสมาธิไม่ได้ ข้ามความคิดปรุงแต่งไม่ได้ ข้ามความรู้ไม่ได้สามตัวนะ ข้ามความคิด ข้ามความสงบไม่ได้ข้ามความรู้ไม่ได้ถ้ามึงข้ามสามตัวเนี่ยนั่นแหละจะเป็นเส้นทางปัญญา มึงจะกลายเป็นคนโง่ๆแต่ฉลาดแล้วมึงจะเกิดประสบการณ์อะไรบางอย่างกับตัวมึง นั่นแหละแล้วมึงจะไถ่ถอนความมืดบอดของมึงออกไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่ามรรคเส้นทางนั้นแล้วมึงถึงจะเกิดผล นิพพานโอเค เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์บิ๊ก ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเหตุไม่ได้ทำลายให้สิ้น สาธุครับ